สวัสดีครับพี่น้องครับ
สวัสดีครับ
มื้อนี้สิพาดาราขึ้นไปซ้อมบทนะครับ ว่าตอนนี้เราถึงฉากแล้ว เราจะไปทำอะไรกัน
เป็นพิธีกรบ่
ครับผม
วันนี้ได้รับเกียรติจากเกียรติมานะได้รับเกียรติจากคุณ
<laughs> เอาเอาเอาอันนี้ออกจากปาก
จากคุณละน้อย ได้รับเกียรติจากคุณละน้อยเป็นพิธีกรให้นะครับ
อา
แต่งตัวชิลแน่หน่อยครับพี่น้องเพราะว่ามันมันฮ้อนมันฮ้อน
เออ เนี่ยโอเคแล้ว
วันนี้ได้รับบทเป็นบุญเถิงครับ เป็นผู้ใหญ่บุญเถิง
อา
มีหน้าที่ไปเผาบ้านของคุณแอนอรดี
รับบทพ่อใหญ่บุญเถิงนี่คือเขาเห็นว่าหน้าเฒ่า
ไปเผา โอ้ยบ่แม่น
<chuckles>
ไปไปเผาบ้านคุณแอนอรดีครับ เผาบ้านอ่ายังเกาะคำนาง
เออ โดยตรง
โดยตรง ไปไปไปหอดไปขึ้นส่วนข่อยมาแล้วนะครับพี่น้องบรรยากาศกำลังซ้อมบทของผมก็คือบทสุดท้ายเป็นบทสรุปของเรื่องละครทั้งหมด เป็นบทสรุปของของละครทั้งหมดเลย ผมต้องเป็นบทสรุป
แล้วอีบวมเนี่ยเล่นเป็นอะไร อีบวมเนี่ย <chuckles>
เลยเป็นยา
อุ๊ย มาคือแท้ อ้าว อีฝ้ายมันคือแต่งหน้าคือแท้
เลยเป็นยา
อ๋อ ทันแต่ง เข้าใจนึกว่าแต่งแล้ว
เลยเป็นยา
นัก นักแสดงสมทบ
จำบ่ได้แล้วล่าสุดข่อยจำบ่ได้ถ้าเป็นข่อยจำบ่ได้แล้วล่าสุด เพราะว่าก็เห็นใจคุณแอนอยู่ครับ เพราะว่าบทเราหลายแฮง
เออ ๆ ๆ
บททั้งหมดมีสามสิบสี่หน้า
เออ
เราบอกตลอดเลย แล้วเราเบิ่งว่าผมสิขึ้นไปเราสิเป็นเหตุการณ์อิหยังสุดท้ายนะครับฝากติดตามครับ
<chuckles> บ่ตัดเดะ มันได้จักนาทีนี่
ได้ตัดได้ตลอด
ได้ตลอดไหมของมันนี่
หมดไปตัดต่อไป <laughs> คือฟาวเลย
แว่นเขียวนี่นะ คือนักแสดงสมทบ
นักแสดงสมทบ
เรื่องนี้มีห้าคาแรกเตอร์ งงมากมากเลย
หลายคนถามว่าใส่ครีมหยังทาหน้า
<chuckles> คิมล็อก
ครีมหลอก ขอบคุณทุกกำลังใจครับที่ติดตามแล้วก็
เออ
ขอบคุณมาลัยด้วยวันนี้มีมาลัยด้วยนะ
โอ๊ยเลิ
มาลัยแบบว่าบ่ได้หลายดอกแต่ว่าก็คือเป็นโอนมาให้เป็นกำลังใจ
ศ อุ๊ยแต่มันก็โฟกัสข้างหน้าเนาะ
ครับ
แล้วก็เบลอหลังไปเลยเนาะ
อืมอ่าเพิ่นโอนมาให้กำลังใจเอง
เออ โอ๊ย <chuckles> อันนี้คือ คือ คือช่างไฟทีมงานเราใช่ไหม
อันนี้คือคือทางไฟทีมงานเนาะคอนวอยของเขาเนาะบ่แม่นครับบ่แม่น
<laughs> ก็ว่าอย่าหาค้อน
กูป้าก็ได้ใส่กางเกงยีนส์เนี่ยมื้อนี้แหมคือแต่งตัวอั่น <laughs> แต่งคือคืออยู่คืออยู่
เออ คือคัก คันย่างมาบ่ได้ว่ามาสอนฟ้อนเดะ มา มาเป็นช่างไฟ
เมื่อวานก็ลงไปแล้วคลิปหนึ่งพี่น้องก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีก็เบิ่งเบิ่งเบิ่งแล้วก็เบิ่งคอมเมนต์นำครับแล้วก็เบิ่งยอดวิวพร้อม
มันได้ถึงสิบนาทีไหม?
นะครับได้ไหมล่ะ
ไม่รู้น่ะ มัน สาม นาทีก็เกินครึ่งแล้ว
ถ่ายไปเรื่อยๆให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศนำครับ ตอนนี้ก็แล้วหลังจากที่เล่นละครนี่ก็คือเล่นทีหลังครับ แต่ว่ามีร้องเพลงโชว์ก่อน
อันนี้หมอ ตอนนี้หมออยู่นำเขาติ
แม่นอันนี้อยู่นำข้อย
อ่ะขอส่งอันเมื่อกี้ใหม่
บัดนี้
แอนเมื่อกี้จะเป็นอันที่บอกว่าปากด้วยครับ
บัดนี้ก็คือร้องเพลงโชว์ก่อนจั่งค่อยสิได้จั่งค่อยสิได้ อั่นเล่นละคร
แล้วก็เปลี่ยนดนตรี
โอ้ มีโชว์ด้วยนะจ๊ะ
มีเพลงโชว์ด้วยนะ เป็นหยังว่าติเพิ่นเปลี่ยนชุดบ่ทัน
ตีเพลงดนตรีต่อเนื่องไหมจะตัด
ผู้สิร้องเพิ่นเปลี่ยนชุดบ่ทัน
เออ
ก็เลย อั่น เป็นบุญเป็นบุญเป็นหยังนะ
เป็นดราม่า
เออ เออ
ก็เลยได้ร้องร้องนำเพิ่น
แล้วก็เป็นเป็นโบทต่อ
ห้าสูบ
จักสิเป็นจั่งใดเพราะเพลง
ว่านเขาเลือกที่แรกบ่แม่นตัวนี้
ดราม่า
บ่ว่าตัวเลือกบ่ได้แท้เลยร้องแทนเพิ่น
เอาดราม่าละครไทยเลย
ศิลปินแทน
ได้มั่งได้มั่งได้อร่อยไม่หนักเอาบทเศร้าๆเหมือนเดิมค่ะแม็กกี้เหมือนเดิมเลยนะคะอ่ะเมื่อกี้ keyword สุดท้ายผมว่าไงนะคะแอน
เอ้ยคือก็พูดไปนั่นแหละว่าเพิ่นอันเพิ่นสิกินก็บอกว่าเออเพิ่นสัญญาเพิ่นสิกลับมาอยู่
เพิ่นสิกลับมาอยู่
เพิ่นสัญญากับข่อยแล้วจังไดเพิ่นก็ต้องกลับมาประมาณนี้ล่ะ
ทีนี้เพิ่นก็ต้องกลับมาเพิ่นสัญญา
ถึงเลย
บ่ทันได้ขึ้นอยู่มึงพากูย่างมาหยังนี่
เอ้า
อาการของคุณลุงบ่ดีขึ้นเลยหมอ
เพิ่นเพิ่นเอิ้นเนาะ
โอ้
อีกบักโดนหนึ่ง อีกฉากหนึ่งพู้นน่ะ
บ่ทันได้เฮ็ดอิหยังอยู่ โอ้ โอ้ บ่ทันได้เห็นสายไฟติลูกพี่
บ่ทันเห็นบ่ครับ
<chuckles> ทันเห็นสาย
บังบด
กระเป๋าอะไร อุ๊ย กระเป๋าอยู่ไหนอะ
หมอคะ
อุ๊ย กระเป๋าอยู่ไหนวะ
อาการตอนนี้ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะหมอ
ไม่รู้แล้วว่ากระเป๋าอยู่ไหน
คือเป็นแบบนี้
จริงๆ
หมอได้ปรับโดสยาให้แล้วนะครับ
มีกระเป๋าเงินด้วย
แล้วก็
ไม่แต่คือแต่งหน้า
ทำอี ซี ที
เลิกลา
ดนตรีมาแล้วค่ะดนตรีทราบมาเลย
ผู้ข้าขออุทิศส่วนบทส่วนกุศลนี้ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรสัมภเวสีผีเร่ร่อนทั้งหลาย ให้พวกเจ้ามีแต่ความสุข อย่าได้มีความทุกข์เด้อสาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อีนางเอ้ยอย่าหลอกหลอนแม่เลยแม่มาดี
แม่ขาว แม่ขาวคือว่าจังสันแม่ขาวมาแต่ไสสิไปไสละจ๊ะ
แม่มาแต่ทางเขมรสิเดินทางไปบุญถาดใหญ่ทางนครพนม
ข่อยมีหมากไหม้หมากไหลเอามาให้แม่ขาวไปกินน้ำทางเด้อ
โอ้ยว่าเป็นอย่างดอกลาแม่กินของเนาบ่ได้
หนอจังใดข่อยเอามาตะวัด
อีนางเอ้ยเจ้านั้นได้บุญย้อนเฮ็ดบุญสุนท่านแต่สิได้บาปใหญ่ย้อนขาคน
ขาคนแต่กบตะเขียดข่อยยังบ่ขาข่อยจะไปขาคนได้จังใดแม่ขาวบอกอีหยังข่อยบ่รู้เรื่อง
ตั้งจิต ตั้งจิตตั้งใจให้ดีแล้วเจ้าสิหูเห็นทุกอย่างเย็บปวงมาค่ะฉากยายแล้วค่ะ
กุศลนี้ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรสัมภเวสีผีในโลกทั้งหลาย ให้พวกเจ้ามีแต่ความสุข อย่าได้มีความทุกข์เด้อสาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ต่อลงไปเรื่อยๆเลยยะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อีหลาแม่มาดีอย่ามาหลอกมาหลอนแม่เลย
แม่ขาว แม่ขาวคือว่าจังสันแม่ขาวสิไปไสมาได้ไสละจ๊ะ
มามา
แม่มาจากทางเขมรแม่จะไปร่วมงานบุญพระธาตุในทางนครพนม
ข่อยพี่หมักไม่หมักไหลเอามาให้แม่ขาว
ว่าแม่บ่กินของเน่า
เนาจังไดข่อยเอามาตะวัด
อีหล่าโตเป็นคนมีบุญย้อนโตน่ะมันทำบุญทำท่านแต่ว่าโตน่ะสิมีบาปใหญ่นั่นก็คือโตขาคน
ขาคน
แม่น
แต่กบแต่เขียดข่อยยังบ่ขาแล้วข่อยจะไปขาคนได้จังไดแม่ขาวบอกอีหยังข่อยบ่รู้เรื่อง
อีนางเอ้ยให้เจ้าน่ะจงตั้งสติตั้งจิตดีๆแล้วเจ้าจะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างแม่ขาวไปก่อน
พอไส้ในหมู่บ้านเฮานอนในตายสิเกลี้ยงบ้านแล้วพ่อข่อยก็ตายอาวข่อยก็ตายย้อนผีเฮียนมันมาออกอาละวาดฆ่าคน
เผาเลย อย่าเก็บมันไว้ถ้าเฮาบ่เมียนข้อมัน มันก็สิเมียนข้อเฮา พ่อใหญ่บุญมันเป็นแนวบ่ล่ะเฮาไปเผาบ้านมันมันสิบ่หาข้อเฮาติ
เฮ้ยบักสิงมึงสิมาใจปลาซิวเถอะวะถ้าเฮาบ่ไปเผาเรือนมันมันก็สิมาหาพ่อเฮาอยู่ดี
แม่นอยู่จัดการมันลงนรกให้เบิดซุ่มผีอับปีนหมู่บ้านเฮาสิได้สงบสุข
แม่นแม่นหมู่เจ้าพากันโบเรื่องหยังอ้ายพ่อผู้ใหญ่
เผาให้มันแล้วสิได้มนต์พระมาสวดอะไรเผาให้มันแล้วสิได้มนต์พระมาสวดอะไร เพื่อนนี่ผีเหี้ยนต้องเมียนข้อมันให้เบิด
บอกจานคมมันเล่นของเลี้ยงผีจนของเขาเจะของ
เอาบ่ได้
ตายไปแล้ววิญญาณยังบ่ไปหาผุดหาเกิดยังมาวนเวียนน้ำลูกน้ำเมียอยู่วิญญาณบอกคมกันสีสิงนางอีคำสีลูกสาวของมัน
บ่แม่นได้พ่อผู้ใหญ่คนคนได้เงินข่อยน่ะบ่ได้เป็นแบบนั้น
มันออกอาละวาดหลอกคน
กูไปเองก็ได้วะ
มันออกอาละวาดหลอกคน พอไส้นอนไหลตายสิเกี้ยงตำบลแล้วย้อนผีคำไพ่เผามันมือนี้เลย เผามันมือนี่เลยพ่อผู้ใหญ่ก่อนที่มันสิมาเอาชีวิตเฮา ว่าผีอีคำไพ่มันหาหลอกคน กับบ่เฮียนบ่ให้ซ้ำผีอีคำนางเด้อ ผีอีคำนางออกอาละวาดหลอกหอดพระหอดเน้นแม่ออกแม่ขาว มันนำหลอกเบิด
จักหน่อย มันจะไปหาขาพอไส้คือไหวคือเอื้อยมันตัว
อีข้างหน้าน่ะ เขาซาวมันออกลูกตาย ผัวมันเลยหนีไปมีเมียบ้านอื่น
ปานนี่นะมันจักสิหูไปหูว่าเจ้าของตายแล้วจักหน่อย มันก็ออกหาอาละวาดขาเพราะใส่คือเอ่ยของมันตัว
ไป
ไปเฮาไปเผาเพื่อนมัน
เผา
เลย
เผาผู้ใหญ่
คนในหมู่บ้านเขาสีนี้สองคนเจอเนี่ยไปเลย เผามันเผา
อย่าเผาเพื่อนหน่อยเลยเอ้ยก็เอ้ยกับไพ่
เผามันเลย
แม่กับน้องก็อยู่ในอูหลานก็อยู่ในอูเอ้ยกับไพ่ เขาสิเผาเพื่อนเท่าเหรอเอ้ย
คำนาง เอื้อยตายแต่โดนแล้ว
เอ้ย
คำนาง